สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง August SW นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire ทุกคนคิดว่าผมขึ้น rank อะไร ขึ้น rank แพลตินัมแล้วนะฮะ
First blood.
โคตรเจ็บแล้วเมื่อกี้ โคตรเจ็บโอ้ย วันนี้ผมก็จะมาขึ้น rank แดง วันนี้แหละ rank แพลตินัมแล้วก็จะขึ้น rank แดงแล้วนะคุณผู้ชม เรา rank แพลตินัม ผมก็ขึ้น rank แดงแล้วนะฮะ เฮ้ยโป รายงานเลยนะผมรายงานเลยโป เมื่อกี้เห็นมันกระโดดค้างอ่ะ
Double kill.
มันเป็นโปเปล่าครับคุณผู้ชม ผมแรงแพลตินัมก็จะขึ้นแรงแดงแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาขึ้นแรงแดงเพราะเหตุผลอะไรรู้ไหม ผมแรงโกอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมแรงแดงแล้ว ถ้าใครอยากเห็นผมทำแรงแดงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ไปกันล่ะตอนนี้ผมใช้อะไร ปืนอะไร เดินไปข้างหน้าฮะ เวียวมันเล่นปืนโกงอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยอีนี่ก็ไม่เห็นอะไรเลยฮะ
First blood.
ไม่เห็นอะไรเลย
Double kill.
เอาเว้ย เฮ้ยมันเล่นชอบเล่นปืนโกง เล่นปืนพกก็ไม่ได้เหรอ ผมเอา HAS 12นะฮะก็คือปืนซองนั่นแหละฮะ แค่มันเล็งได้เฉยๆแล้วฮะ ถ้าใครอยากเชิญผมมานะก็เชิญมาเลย กันโอ้เฮ้ยมันดูตรงไหน
First blood.
อย่างนกหูเลยฮะคุณผู้ชม หงายกล้อง ต่อไปผมก็จะขึ้นแรงแดงตานี้ผมก็ขึ้นแรงแดงเลยนะฮะ สองตาฮะสองตาผมก็ขึ้นแรงแดงเลย
Double kill.
ก็เดี๋ยวผมพาไปดูตอนหลังตอนขึ้นแรง